เรื่องนี้มาเตือนภัยกันหน่อยค่ะ เตือนพ่อแม่ผู้ปกครองเอาไปเตือนเด็กๆ หรือถ้าน้องๆหนูๆได้ดูข่าวนี้อยู่นะลูก หนูดูเพื่อที่จะได้เป็นอุทาหรณ์เป็นบทเรียน เพราะว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเด็กคนหนึ่งอายุ 13 ปี ถูกชายคนหนึ่งค่ะล่อลวงทำออกอุบายวันนี้นะ รถเสียน้องก็จิตใจดี จะพยายามเข้าช่วยเหลือปรากฏว่านาทีนั้นนะคะ ถูกฉุด พยายามจะไปกระทำชำเรานะคะ นี่ดีนะคะ มีคนมาเห็นแล้วเขาช่วยเอาไว้ได้ ซึ่งนายนิกรซึ่งเป็นพ่อของน้องอายุ 13 ปีเนี่ย น้องเกือบจะตกเป็นเหยื่อของคนร้ายเนี่ย คือคนนี้เป็นพ่อนะ พาทีมข่าวมาดูจุดเกิดเหตุว่าชายหื่นอายุประมาณ 30-40 ปีได้นะวางแผนก่อเหตุ แล้วเหมือนแบบว่าตรงข้างๆกำแพงวัดเนี่ยคนร้ายเตรียมการเอาไว้และเพื่อพาเหยื่อมากระทำชำเรา เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านตำแยตำบลนาโพตัวเมือง101นะคะ แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ 26 สิงหาคม ขณะที่ลูกสาวของคุณพ่อเนี่ยกำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปบ้านเพื่อน ซึ่งก็อยู่หมู่บ้านใกล้ๆกันนั่นแหละ จังหวะนั้นมีชายคนร้ายอยู่ข้างทางก็โบกเรียก หยุดน้อยหยุดน้อย บอกว่านี่รถเสียช่วยหน่อยได้ไหม ความที่ลูกสาวเนี่ยเป็นเด็กและจิตใจดี ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้น ก็จอดรถจะลงไปช่วยเขา จังหวะนั้นน่ะชายคนร้ายเข้าประชิดตัวแล้วก็สวมกอดจากด้านหลัง แล้วจับหน้าอกน้องอะค่ะน้องตกใจนะคะพยายามขัดขืนแล้วก็ร้องตะโกนขอความช่วยเหลือนี่เคราะห์ดีอะมีชาวบ้านผ่านมาพอดีคนร้ายจึงรีบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป หลังเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมคะทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ก็ประกาศเตือนลูกบ้านพ่อแม่ผู้ปกครองระวัง และให้ช่วยกันสอดส่องดูแล กันหน่อยนะคะ โดยเฉพาะสังเกตสังกากันดีๆ ชายแปลกหน้าที่มีท่าทีพิรุธต้องสงสัยดังกล่าวเข้ามาในหมู่บ้าน ก็จะมานั่งอยู่บริเวณกำแพงวัดบ้านตำแยเนี่ยเป็นที่เปลี่ยวมีหญ้าขึ้นรกร้าง และเป็นมุมอับที่บางทีผู้คนมองไม่เห็นเพราะไม่ได้สังเกตกัน ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่พยายามเข้าจับกุมตัวแล้ว แต่ว่าก็ยังหลบหนีไปได้อีก และเหตุการณ์แบบนี้ก็เพิ่งจะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในหมู่บ้านค่ะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีแบบนี้เลย
ค่ะ
เป็นครั้งแรก ซึ่งวันนั้นตากับเด็กนะคะ มาสอบถามว่าเห็นคนลักษณะประมาณนี้ไหม
ค่ะ
ขับรถรุ่นนี้รุ่นนี้ค่ะ เราก็เลย
ค่ะ
เปิดกล้องดูผู้ใหญ่บ้านเปิดกล้องดูก็ไม่มีค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้วันเมื่อวาน
ค่ะ
เขาก็ย้อนกลับมาอีก
อืมแสดงว่าย่ามใจมาก
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อยากฝากเตือนเด็กๆในชุมชนอะไรยังไงบ้าง
ฝากเตือนเด็ก แล้วก็ผู้ปกครองนะคะ
ที่น่ากังวลคืออะไรรู้ไหม ยังจับไม่ได้
อืม
ยังลอยนวลอยู่นะคะก็อยากจะวิงวอนเจ้าหน้าที่ให้ช่วยติดตามโดยเร็วเพราะว่าตอนนี้หวาดกลัวกันไปหมดแล้วค่ะโดยเฉพาะผู้หญิงทั้งคนทำงานนักเรียนนักศึกษา
คัตเตอร์ได้
เขาใช้เส้นทางนี้สัญจรกันเป็นประจำแล้วหลายคนเนี่ยมันไม่ได้บังคับกันได้ว่าต้องกลับบ้านก่อนฟ้ามืดเป็นไปไม่ได้เพราะว่าบางคนงานเลิกค่ำมัน
ตีนยามันโล่ง
ต้องตามสภาพนั้นอยู่แล้วนะคะก็กลัวว่าเดี๋ยวกลับมาย้อนมาก่อเหตุอีกมันจะยิ่งแย่นะคะ
ก็เกิดเหตุแบบนี้คนที่เขาใจดีก็ไม่อยากจะใจดีด้วยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เกิดบ่อยๆเหมือนกันที่พอสงสารปุ๊บเนี่ยเขา หลอกไปข่มขืนอย่างเงี้ย
อืม
นะคะระวังกันด้วยนะคะ
ค่ะ